ผลของการนอนหลับที่มีต่อนักกีฬาจักรยาน หลายท่านคงเคยมีประสบการณ์ที่ว่าเมื่อคืนนอนน้อย แล้วรุ่งเช้าต้องตื่นไปทำงาน ไปเรียนหรือต้องออกไปปั่นจักรยาน ยิ่งถ้าเราไปเที่ยวหรือไปดื่มกับเพื่อนๆด้วย แทบจะไม่อยากลุกจากที่นอนกันเลยนะครับ นี่แค่เราตื่นไปทำงานหรือไปเรียนตามปกตินะครับ ยิ่งถ้าหากเราเป็นนักกีฬาแล้วก็มันจะส่งผลต่อการฝึกซ้อมอย่างมากเลยครับ ดังนั้นในบทความนี้ผมจะมาพูดถึงความสำคัญของการพักผ่อนด้วยการนอนหลับ และเทคนิคการนอนหลับสำหรับนักกีฬาทั่วไป และนักปั่นจักรยาน ระหว่างที่เรานอนหลับนั้น ร่างกายของเราจะเริ่มทำการฟื้นฟู หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการกู้คืน ทำให้ร่างกายของเรากลับเข้าสู่สภาวะปกติ และในระหว่างนี้ร่างกายเราจะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอไปด้วย ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง และทำให้สุขภาพดี งั้นเรามาทราบวิธีกันเลยดีกว่าครับ เคล็ดลับและเวลาในการนอนสำหรับนักกีฬาอาชีพ จากการวิจัยของนักวิทยาศาสตร์จากหลายสถาบันพบว่าร่างกายของคนเราจะทำการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ หรือกู้คืนร่างกายจากความอ่อนล้านั้น จะเกิดขึ้นช่วง 2 ชั่วโมงแรกของการนอนหลับครับ ดังนั้นจึงมีความพยายามแบ่งการนอนของนักกีฬาอาชีพ นักปั่นจักรยาน ให้เป็นการงีบกระจายไปตลอดทั้งวัน อาจจะงีบช่วงบ่ายหลังจากรับประทานอาหารเสร็จสัก1ชั่วโมง แต่ไม่ใช่ว่าทานเสร็จแล้วนอนเลยนะครับ ต้องรอให้อาหารย่อยก่อนสัก1ชั่วโมงแล้วค่อยงีบ ส่วนเวลาในการงีบนั้นควรอยู่ระหว่าง 20-30 นาทีก็พอครับ ในการนอนหลับของคุณแต่ละครั้งนั้นควรนอนหลับในช่วงเวลา 4 ทุ่มถึงตี 2 และเวลาที่ไม่ควรนอนหลับจะเป็นช่วง 6 โมงถึง 8 โมงเช้า เพราะร่างกายของเราธรรมชาติได้สร้างมาให้เราตื่นนอนในช่วงเวลานี้ อย่านอนหลับให้มากเกินไป เวลาที่เหมาะสมสำหรับการนอนหลับในแต่ละครั้งคือ 7-8 ชั่วโมง สำหรับในการนอนตามปกติ ส่วนการงีบนั้นควรใช้เวลาประมาณ 20-30 นาที ในช่วงบ่ายประมาณบ่าย 1ถึงบ่าย 3นะครับ ควรมีขวดน้ำวางไว้ข้างเตียงเสมอ เพราะในช่วงที่คุณนอนหลับตามปกติ ในช่วงกลางดึกคุณอาจจะต้องตื่นไปเข้าห้องน้ำ แต่พอคุณทำธุระส่วนตัวเสร็จก่อนกลับไปนอน คุณควรดื่มน้ำที่วางอยู่ข้างเตียงเข้าไปเล็กน้อย เพื่อเวลาคุณตื่นตอนเช้า คุณจะได้รู้สึกสดชื่น และยังมีผลดีต่อสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ